เส้นทางสวยงามมากพี่เทพ เป็นไงครับพี่แจ้
พี่แจ้ทำความเร็วได้ดีมากนะครับวันนี้
หน้าที่ของพี่แจ้เขาดูดตูดอย่างเดียวเลย
หน้าที่คือดูดตูดใช่ไหม
โอ้ย
ดีโอเลยครับ
พี่แจ้พกหลอดมาด้วยวันนี้
ดีไม่จิ้มเข้าไป
พี่แจ้ ถ่ายผมบ้างเด้
ไหนอะบอมมาอ้าวโอ้โหมาแล้วรอเชีย ไปดูตูดพี่เทพแล้ว แล้วพี่เทพก็ให้ดูตูดแล้วเร็ว โอ้โห ทางสวยมากทางสวยมากขอบอกเลยกระบี่ ถ้ามีโอกาสปั่นจักรยานนะ ลองมาปั่นดูครับเส้นทางที่จะไปเขาพะนางนะ แต่ว่าต้องเข้าจากทางที่จะไป ไม่แน่ใจอ่ะน่าจะไปพังงาป่ะแล้วไปภูเก็ตอ่ะเส้นนั้นอ่ะ นี่อันนี้เป็นเสือหมอบมาเลยนะ4 คันตอนนี้ ขับมันมาก55 60นี่สนุกมากครับ โอเคเดี๋ยวผมปั่นกันต่อเดี๋ยวเป็นทางลงเนินแล้วอันตราย